ตัดเลยครับตัดเลยครับ เอาไปเลย2ตัว ไม่รู้ หรือว่าเอาไปพรุ่งนี้ วันเสาร์ตอนเช้าก็ได้ไหม มาอ้วน เราไม่มีกรงนะ มาค่ะโปรอีกแล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะหนาวนะคะ อุตุอีกแล้ว อุตุบอกพรุ่งนี้จะหนาวนะคะพี่
มาใครจะหนาวเร็วๆ สั่งเลย
มาโปรไปเลย โปรไป 2,900 เลยจ้ารุ่นนี้ขายดีมาก
สวยอะโล
ที่แม่ไม่ส่ง AirDrop เลย เสียสละเป็นไง
ไม่เดี๋ยวชูก้ามันพอกลับมาชูก้ามันก็ได้กลิ่นแมวในกรงมาอีก
ลัสเซล 2,900 ส่งฟรีนะคะพี่ลูกนี้สีสดเลยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้ 10%
พิงพิง
ทิ้งตัวเบลเลอร์จ้า สีเขียวพาสเทลพี่เอาไปรีดเอาไปซักมันจะใหม่มาก
รัดเซลค่ะรัดเซล
ทั้งซิปทั้งสวมรวมกันเลยนะคะ
ซูเปอร์แมน
สวยอะ สวยอะมีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบเลยนะคะลูกค้าอยากได้กระสอบใหม่หรือกระสอบรีวิวแจ้งได้เลยรีวิวส่งฟรีนะคะแก๊ปจ้ารีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ
แก๊ป ขาสั้นรวมผ้าบอก สั้นรวมผ้าเบอร์1ไหม ไม่ลอง repost ไปก่อนก็ได้
รับรีวิวได้ค่ะพี่ตุ๊กตา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารีวิวให้
พรุ่งนี้เช้าค่อยรีวิวก็ได้
มันดู
อะไรนะ
อันนี้มันดู โอ้โห Quiksilver ทั้งตัว
Quiksilver เป็นทั้งตัวกระสอบ 45 โลค่ะ ประมาณ 80-100 ตัวนะคะ โอ้โห ชมพูพาสเทลตัวนี้น่ารักมาก เนี่ยเขาบอกพรุ่งนี้จะหนาวนะพี่ ใครซื้อได้สั่งเลยนะคะ นิวยอร์ก ดูสำเนียงฉันด้วย
H&M จ้ะ
ลูกค้าสั่งได้เลยนะคะ โอนเร็วส่งเร็วนะจ๊ะ ไนกี้ตัวนี้เป็นปักๆด้วยสวยมาก <laughs> ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้รีบส่งเลยพี่ตุ๊กตา
ล็อกซี่
เดี๋ยวไม่ทันหนาว <laughs> ตัวนี้มัดย้อมออกปะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เออ
Victoria's Secret ค่ะ วิกตอเรีย
ยี่ห้ออะไรเนี่ยพี่ 79 ตัวเลยนะนี่เมื่อกี้ 80 ตัวบวกลบ อ้าว Hollister ตัวนี้น่ารักนะ ใครอยากสั่งสั่งได้เลยนะคะ เนี่ยโอตุบเมื่อเช้านั่งรถมาเขาบอกว่าจะหนาวนะคะ พรุ่งนี้อากาศจะเริ่มเย็นลงนะคะ สั่งได้สั่งเลยคุณพี่
พูม่าค่ะ พูม่า
อุ้ย big logo โอ้ยสวยมาก พิง
ตัวนี้ H&M จ้า
บางคนแยกแบรนด์ขายนะคะกระสอบ 45 กิโลค่ะคุณพี่ under ประมาณ 80-100 ตัวเนาะ
The North Face ค่ะ
เออ แบรนด์ได้อยู่เด้อ อ่ะอ้วน แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนค่ะ
ค่ะ บางสะพานอยู่ตรงไหนแล้วคะตอนนี้ ของเราอยู่ตรงพุทธมณฑลซอย20อะค่ะเลยซอย20มานิดนึงอะค่ะ พี่ add ไลน์เบอร์นี้แมม add ไลน์เบอร์นี้เดี๋ยวส่ง location ไปให้อีกทีนึง
วิ่งนี่เลย
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะพี่ ทำไมหมุดมันเป็นพุทธมณฑลซอย3ว้าว American Eagle big logo ใหญ่มาก
แล้วแต่อารมณ์
Hood เบอร์หนึ่งวันนี้ไม่รีวิวค่ะคุณพี่รีวิวเมื่อเช้าปะ เช้ารีวิว hood ปะ hood เบอร์หนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจัดรีวิวให้อีกทีนะคะคุณพี่โรมระวีหรือว่าจะสั่งกระสอบใหม่ไปก็ได้เลย
มันมีหลุดจองอยู่ลูกหนึ่งนะฮูดนกแก้วอะ ลูกค้ายังไม่โอนนะคะจะปล่อยแล้วพี่ลมระวีอยากดูไหมเดี๋ยวหนูส่งคลิปให้ดู ลูกค้าจองไว้ยังไม่โอน ใครพร้อมโอนเดี๋ยว ให้เลย
จองปากเปล่าได้ไรอ้วน
เฮอเล่จองปากเปล่าก็ได้ปากเปล่าแล้ว
<laughs> อยากดูส่งให้หน่อยได้พี่โรมระวีทักแชทเลยนะคะจองปากเปล่าก็นะคะลูกค้าจ๋า
โอ้ปาก forever
วันนี้ ออกว่าเนี่ย ย้อมออกปะ ไม่ออกอีกแล้ว ไนกี้
แชมเปี้ยนค่ะ
H&M น่าจะตัวที่3ได้ละมั้งเนี่ย ต่อไปเราทำแบบกดไอ้นี่เลยปะล่ะ ใครจองเกิน24ชั่วโมงนะเราจะ ให้คนอื่นเลยนะคะ ไม่รับจองแล้วนะคะพี่ ช่วงนี้ร้อนเงินนะคะ ช่วงนี้ร้อนเงินไม่รับจองนะคะ บางทีจองแล้วหายไปเลยอะ หน้าตีปะ
จอง ขาใหม่อ่ะ
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าใหม่นะที่พูดอะ
เด็กน้อยอะไรเงี้ย
แบบเด็กอะ
โอ้โห
อะไรอะ ไอ้ของจริงปะ เฮ้ย เฮ้ย
เขาขายกันเท่าไหร่
เฮ้ยอะไรลุกขึ้นเลย
400 450 500นั่นน่ะ
รองเท้าอะไรเข้ามาในกล้องพี่
ขายกันน่ะ
แคปหน้าจอเลย เฮ้ยเฮ้ยมันได้ว่ะใครอยากลุ้นแบรนด์มันๆแบบนี้นะคะสั่งได้เลยพี่จ๋า 2,900 บาทพี่สร้อยพัดลูกนี้แบรนด์เยอะ ใช่เลยคุณพี่แต่ว่ามีเจ้าของแล้วนะคะใครอยากสั่งอยากลุ้นแบรนด์นะคะทักเลย 2,900 บาทเท่านั้นค่ะ